ส่งกำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องประสบอุบัติเหตุเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา แต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมให้คำผาน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเม็ดหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพอกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาผานคนโกสุริโยบันทาพี่น้องมีตั้งแต่โกไปหน้าเรื่องเงินบ่ต้องถาม
เป็นจังได
บ่มี
บ่มี
<laughs> เอา
บ่ต้องถามแม่นบ่
นั่นล่ะพี่น้องเป็นจังได้ออกมาส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะแล้วอุบัติเหตุเทื่อนี้เป็นจังใดมาจังใดอ่าเฮากะหัวตาสิฮู้
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่กลางดึกเมื่อคืนนี้แล้ว
ประมาณสี่ทุ่ม
อ่าแต่ว่าเฮาก็เห็นทางช่องรัก
ค่ะ
เออพี่น้องเพิ่นลงข่าวไว้อ่าสำหรับความเคลื่อนไหวของทางอ่าสิว่าจังไดล่ะ ศิลปินหรือว่าผู้บริหารของสาวน้อยและเพื่อนโชคก็ยังบ่ทันได้มีการเคลื่อนไหวหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ อ่ะ
แล้วเหตุการณ์เป็นจังไดแน่แอดมินหน่อย
เรียกว่าข่าวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยลำเพลินโชว์ตกอกตกใจพี่น้องอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นที่ถนนมิตรภาพพญคำผาน
อืม อืม
ขาเข้าขอนแก่นวสันเถาะอยู่ระหว่างหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกพี่น้องก่อนถึงแยกไฟแดงตลาดแค่
อืม อืม
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
นั่นก็คือทีมงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่เมื่อคืนนี้ตามกำหนดการแล้วคิวงานของเพิ่นสิทำการแสดงอยู่ที่วัดลาดปลาดุกพญคำผาน
อืม
ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีแต่ว่าสำหรับงานเมื่อคืนเนาะทางเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานก็คือว่าเพิ่นเหตุสุดวิสัยก็เลยได้มีการเลื่อนงานออกไป
ครับ อืมเลื่อนออกไป
เท่ากับว่างานของสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อคืนนี้เป็นงานยกเลิกพี่น้องแล้วก็
อืม
รอยืนยันอีกรอบนึงว่าสิมาทำการแสดงอีกรอบวันที่เท่าไหร่ว่าสั่นเถาะ
ครับผม
เอาหลังจากที่งานยกเลิกเนาะพี่น้องเนาะทีมงานบ่ว่าสิเป็นบุคลากรของสาวน้อยลำเพลินโชว์หลายๆภาคส่วนพญคำผานก็มีการเดินทางกลับนี่ละ
อืม อืมจะ
จากจังหวัดนนทบุรีพ่อตั้งแต่มาหอดหมองเกิดเหตุประมาณสี่ทุ่มนี่ละพญผานมองนี่ละถนนมิตรภาพขาเข้าขอนแก่นมองนี่ละพี่น้อง
แม่ อืม อืม
เกิดอุบัติเหตุไม่คาดคิดนั่นก็คือรถตู้พี่น้องบรร
อืม อืม
ซึ่งผู้โดยสารทั้งรถตู้นี่ประมาณสิบคนว่าสันเถาะ
อืมอืม
เดินทางมาจากการทำบุญที่วัดพระธรรมกายมาหอนมองเกิดเหตุก็คือว่ารถตู้นี่พุ่งชนท้ายรถกระบะเป็นรถกระบะตู้ทึบคือเป็นขนอุปกรณ์การทำครัวของสาวน้อยลำเพลินโชว์รถครัวว่าสันเถาะ
รถครัว อืม
อ่ะเป็นจังไดผู้ขับรถของอ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นก็ตกใจอ้าวเกิดอีหยังขึ้น
อืม ครับ
คือว่าเบิ่งจากสภาพรถตู้ข้างข้างหน้ารถตู้นี่คือว่าพังยับเยินไฟข้างพาน
อืม
พุ่งชนมาแม่นบ่พ้องตาพุ่งชนมาก็คือรถของสาวน้อยลำเพลินโชว์ตกลงข้างทางว่าสันเถาะได้รับความเสียหายตกลงแล้วไปส้นกับต้นไม้อีก
อืม อืม โอ้โห
อืมเป็นจังได
เนาะพี่น้องข้างหน้าก็ยุบเสียหายหลายคือกันสำหรับรถกระบะตู้ทึบของสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้อง
แมนค่ะ ค่ะ
เหตุเกิดที่กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกพี่น้องอ่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา อ่าเลยไฟแดงอ่าก่อนสิฮอดตลาดหนองแค
อ่าก่อนถึงแยกไฟแดงตลาดตลาดหนองแคเพิ่นว่าซั่น
อืม ครับอ่านั่นล่ะ
อ่ะเป็นจั่งใด
ก็ส่งกำลังใจกันเนาะ
ซึ่งสำหรับอุบัติเหตุเทื่อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางด้านของรถตู้มีผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งส่วนใหญ่แล้วสิเป็นคุณแม่คุณตาคุณยายคือว่าสูงอายุจังซี่แหมเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดเดินทางไปทำบุญที่วัดพระธรรมกายว่าซั่นเถาะ
อืม จังหวัดปทุมธานี
ขากลับอืมอืม
รถเสียหลักเพิ่นว่า
รถเสียหลัก
คนขับรถตู้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเสียหลักเนาะพี่น้องเนาะส้นกันกับนี่ล่ะรถขนอุปกรณ์นี่ล่ะอืม
อืม อ่ะสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็มีการส่งโรงพยาบาลว่าซั่นเถาะ
อืม
อ่าแล้วก็
บาด
สองท่านสองท่านนำกันบาดเจ็บเล็กน้อยอืม
อืมบาดเจ็บหนักๆแน่กับสองท่าน เออเป็นหัวแตกหัวหยังแต่ว่าสำหรับผู้ที่อ่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้นำตัวไปพักอยู่ทางสภ.อ่านี่ล่ะสภ.
อ่ะ อืม รอญาติมารับตัวกลับว่าซั่นเถาะ
โนนสูง เออรอญาติมารับตัวกลับ
อ้าวก็คือสรุปสำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะทางทีมงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์รถขนอุปกรณ์การทำครัวนี่ล่ะบ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแม่นบ่พยาพาน
ครับ
แต่ว่าสำหรับคู่กรณีก็คืออ่ารถตู้นี่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
แม่นล่ะ
ว่าซั่นเถาะอ้าว
ทางเจ้าหน้าที่ก็อ่าได้เอิ้นเอาคนขับทั้งสองฝ่ายนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
อ่าไปสอบปากคำสอบสวนอีกทีนึงว่าไผผิดไผถูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็สิจังสิดำเนินอ่าการต่อไปว่าจังซั่นซะเอ้าบัดที่นี่ถ้าเว้าเรื่องรถตู้ทึบรถกระบะตู้ทึบรถครัวพี่น้องอาจสิคิดบ่ออกคิดเอาซะรถพ่อแหลม
รถพ่อแหลม
แม่นุ้ยอืมคล้ายๆกันของพ่อแหลมก็เป็นรถกระบะอืมแต่ว่าเพิ่นใส่ตู้ทึบบ่ว่าหรือว่าบ่ฮู้แต่ว่าเป็นหลังคาล่ะไปเออข่อยๆก็เลยงงทั้งบั้งไฟจักเป็นหยังแหน่อยู่หั่น
อืม อืม เออ
เออทั้งเตาแก๊สทั้งหยัง
อืม
นี่ล่ะพี่น้องก็เลยเอ่อว่าตอนแรกก็ได้ยินว่ารถเอ่อหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะตามข่าว
ค่ะ อืมตามข่าวตอนแรกเพิ่นลงว่าสาวน้อยอ่าเพชรบ้านแพงว่าซั่นเถาะบัดทีนี้พอตั้งแต่มาสอบปากคำสำหรับคนขับรถกระบะนี่ล่ะเพิ่นก็เลยว่าเป็นของสาวน้อยลำเพลินโชว์วงสองว่าซั่นเถาะอ้าวก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะสำนักข่าวสื่อใหญ่ว่าซั่นเถาะพญาคำพานเพิ่นเพิ่งสิมีการบอกข่าวออกไปเมื่อบ่กี่ชั่วโมงนี่
เพิ่นลงไว้ อืม เพชรบ้านแพง อืม อืม ครับ อืม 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 สองชั่วโมง
สองชั่วโมงที่ผ่านมานี่ล่ะอ้าว
นิดๆ อืม อืมอ่ะ
เป็นจั่งใด
เอากะแต่ว่าตอนแรกๆก็ได้ได้ยิน เอฟ ซี แฟนคลับว่าส่งกำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์
ค่ะ ค่ะ
ส่งกำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาก็ยังอ่าแปลกใจอยู่ว่าเอ้าเกิดอีหยังขึ้น
ผู้ใดเป็นอิหยังติ
ผู้ใดเป็นอีหยังเอ่อแต่ว่าทางผู้บริหารเพิ่นก็บ่ได้ออกมาเคลื่อนไหวหยังเฮาก็เลย
ค่ะ
เอ่อบ่กล้าเว้ากล้าจาไปเนาะพี่น้องเนาะซึ่งรายละเอียดเฮาก็บ่ทันฮู้เพิ่งสิมาเห็นจากอ่าสำนักข่าวใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เอ่อนี่ล่ะช่องหลักๆเพิ่นลงไปเฮาก็เลยมี เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นส่งมาให้ก็ขอบคุณหลายๆ
อ่ะจังสันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้กะนี่ล่ะส่งกำลังใจกันไปพี่น้องอุบัติเหตุบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดเกิดขึ้นแล้วก็มีตั้งแต่ความเสียหายว่าซั่นเถาะแม่นบ่แต่ว่าสำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้กะยังถือว่าโชคดีอยู่ที่ว่าบ่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บถึงชีวิตว่าซั่นเถาะบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
ครับ ครับ อืม
กะดูแลปฐมพยาบาลกันไปว่าซั่นเถาะ
แม่นอ่ะ
อ่ะ
นั่นล่ะเพิ่นว่าอุบัติเหตุแม่นเฮาบ่ไปส้นเขาเขาก็มาส้นเฮา
ค่ะ
เออหรือว่าแม่นเฮาบ่ไปส้นไผไผบ่มาส้นเฮาเฮากลับไปตำนั่นตำนี้จังซี่นะเออมันก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะมันอยู่น้ำช่วงนี่ครับว่า
อืม อืม ค่ะ
ช่วง ชะตาช่วงบุญผ้าวาสนา หรือว่าลมเพลลมพัดอีหยังจังซี่แหม
อืม
อืมนี่แหละมันบอกว่าถือพี่น้องบางคนก็สิว่าเจ้าของเซียนเซียนบ่เคยประสบอุบัติเหตุจักเที่ยแต่ว่าที่จริงแล้วมันยังบ่ทันได้ฮอดมือแต่ว่าก็บ่อยากให้ฮอดมือนั่นดอกว่า
อืม ค่ะ
เออแต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือมีสติ
ค่ะ
เออสิเกิดอีหยังขึ้นก็ต้องมีสติพี่น้องอืมครับอ่ารถด้วยความระมัดระวังแล้วก็ส
อืม
ิว่าจังไดล่ะให้คิดถึงคนอยู่ข้างหลังนำแม่นบ่ล่ะเอ้าก็
อ่ะจั่งใดพี่น้อง
เหตุการณ์ก็ โอ้ยส่งท้ายปีบ่ใครดีปานใดเนาะ
อืม
สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งตอนนี้ว่ากันว่าเพิ่นไปทั่วทางภาคกลางและกับปริมณฑลส่วนทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่วงหนึ่งพี่น้องเขาก็ส่งกำลังใจเมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่ที่โคกสูงสระแก้วพี่น้องบรรยากาศเทศกาลฤดูหนาวประจำอำเภอเพิ่นพี่น้องคนหลายหลายหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ เป็นจั่งใดส่งกำลังใจกันไปส่วนตัวพญาคำผานสำหรับคิวงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะเป็นวงหมอลำอ่าน้องใหม่วสันเถาะปีนี้เป็นฤดูกาลปีแรก
อืม อืม
คิวงานของเดือนธันวาคมถือว่าหนาแน่นคือกันเด้แม่คำผาน
อืม อืม
อ่าแล้วสำหรับเดือนธันวาคมเนาะมีคิวการคิวงานอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนำวสันเถาะแม่ผานื
อ ม
อ่ะส่งกำลังใจกันไปประมาณวันที่ยี่สิบกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
วันที่ยี่สิบกว่าป่ะ อืมยี่สิบกว่าธันวาอ่าเขาไปเบิ่งคิวงานข่าวๆอยู่
ค่ะ
อืมก็ดีอกดีใจอ่าได้มาทางร้อยเอ็ดว่ามันหยังเด้อยากให้อยากให้ทางภาคอีสาน
ค่ะ
อ่ามีคิวงานของสาวน้อยและเพื่อนโชว์หลายๆเพราะว่าถือว่าเป็นหมอลำน้องไม่ก็จริงแต่ว่าคุณภาพพี่น้อง
อืม
จังสี่เลยผมบอกเลยระบบแสงสีเสียงเวทียิ่งใหญ่อลังการ
ค่ะ อืม
เรียกแค่นั้นยังบ่พอศิลปินว่ากันว่าศูนย์หน้าแต่ละโตนี่จี๊ดๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นนี่เลยน้องก้อยชาลินีอ่าฉายาตุ๊กตาบาร์บี้เออแล้วก็นี่เลยพระเอกท็อปธนาชัย
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมพระเอกดาวไลน์
อืม
อืมแต่ว่าใจดีเออแล้วยังมีอันนี้เนาะ
น้องมิวรัชดาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์พระเอกฟอสกฤตชัยแม่นบ่เจ๋งเป้งจังสิอ่าถือว่าแต่ละคนนี่บ่ธรรมดาอ่าแห่งนิวเจนใหม่เนาะบ่ว่าสิเป็นน้องฟ้าใสน้องฮักแพงวรัญญาพรจังสิแหมแล้วก็อีกหลายๆท่านพี่น้องน่าจับตาสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์อ่าสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องส่งกำลังใจคือเก่านั่นล่ะเนาะพยาพานเนาะแคล้วคลาดปลอดภัยก็ดีแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
โอ้โห นั่งอยาก อืมอืม โอ้โห อืม อืม ครับผม อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ